อุ๊ย หล่อจัง ร้อนเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัง พี่ร้อนไหมคะ โอ้โห เหงื่อไหลเต็มเลย
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
มาแล้วจ้า อุ๊ย หล่อจัง
สวัสดีครับ ผมมาเปลี่ยนหลอดไฟครับ
เชิญด้านบนเลยจ้า ร้อนเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัง พี่ร้อนไหมคะ
ก็นิดนึงครับ น้องนี่หน้าตาใช้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่คะ หนูก็เห็นพี่ซ่อมมาตั้งนานแล้วอะคงเหนื่อยมากเลยสินะ มานั่งพักดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วก่อนสิคะ
ได้สิครับ
ตรงนี้ค่ะ น้ำจ้ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เหงื่อไหลเต็มเลย
มันจะดีเหรอครับ น้องก็มีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
สมัยเนี้ยถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอะไม่มีใครเป็นของใครหรอกค่ะ ดีไม่ดีอะมันอยู่ที่เราสองคนมากกว่า
เออ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
ก็ได้
เฮ้ยจอน ออกมาได้แล้ว
พี่จอนไหนพี่บอกว่าไปทำงานต่างจังหวัดไง
เฮ้ยโยมึงเป็นไรเปล่าวะทำไมทำหน้าเครียดๆวะ
จอน กูมีเรื่องอยากจะบอกมึงว่ะ แต่มึงอย่าโกรธกูนะเว้ย
โย กูกับมึงเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เล็กจนโตกูจะโกรธมึงได้ไงวะมึงมีอะไรมึงก็บอกกูตรงๆเลยเว้ย
คือว่า กูเห็นแฟนมึงไปอยู่กับผู้ชายอื่นว่ะ
เฮ้ยโยมึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ มึงอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นนะเว้ย
เฮ้ยจอน ถ้ามึงไม่เชื่องั้นเอาแบบนี้นะ เฮ้ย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  ไอ้จอน ใจเย็นดิวะ เราเป็นลูกผู้ชายนะเว้ย ไม่ควรไปทำร้ายผู้หญิง ถ้าเราไม่รักแล้ว ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบของเรา ทำชีวิตเราพังดิวะ โลกนี้มีคนนั่นเจ็ดพันล้านคนนะเว้ย มันต้องมีสักคนดิที่เป็นของเรา
เข้ม กูรักมึงมากแค่ไหนมึงก็รู้อยู่แก่ใจ ทำไมมึงไม่ทำกูได้
พี่จอน
ไม่อยู่เลยมึงไม่ต้องพูด มึงเรียกเก็บข้าวของของมึง แล้วใส่ว่ามาจากบ้านกูซะ ไป
พี่จอน ไม่เป็นไรนะเว้ย
ที่รักเมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกันน่ะเขาเบื่อขี้หน้ามันเต็มทนแล้วนะ
เตงไม่ต้องไปห่วงนะ ตอนนี้เขาวางแผนไว้หมดแล้ว